ก็เมื่อสองสามวันเนี่ยนะคะ ชื่นก็อ่านหนังสือเล่มนึงอะนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเวลาที่เราอะพลังหมดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไปชาร์จพลังจากการที่เราอะไปปฏิบัติธรรมหรือว่าไปอยู่กับธรรมชาติใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วชื่นก็ตัดสินใจว่า เออ เราลองไปอยู่กับธรรมชาติดู แล้วก็ชื่นก็ลองทิ้งมือถือดูสัก2วันนะคะ เพราะว่าแบตมันหมดจริงๆอะนะคะ และคลื่นมันก็ไม่มีจริงๆ แล้วก็อยู่กับมันได้ค่ะ2วัน แล้วชื่นก็รู้สึกว่า เออ เราก็อยู่ได้นะ เวลาที่เราไม่มีมือถืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่ก่อนอะเราก็อยู่กับมันได้ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยชื่นก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้มือถือมากเลย แล้วก็มีเวลากับตัวเองน้อยลงอะค่ะ วันนี้ชื่นก็เลยลองหันมาหาเวลาให้กับตัวเองมากๆอะค่ะ แล้วก็ลองตั้งใจที่จะแบบดูตัวเองในการที่ปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วชื่นก็เลยไปป่ากับพี่ๆเขาอะค่ะ แล้วก็ไปดูธรรมนะคะ เห็นธรรมในตัวเองอะค่ะ แล้วก็เราก็ทำหน้าที่แบบของเราไปให้เต็มที่อะค่ะ แล้วก็มีความสุขไปเรื่อยๆ แล้วมันก็คือจิตวิญญาณที่ดีๆของเราอีกหนึ่งตัวตนเลยนะคะ ที่เราจะดึงพลังงานที่ดีๆออกมาได้อะค่ะ ถ้าวันหลังเวลาที่เพื่อนๆท้อหรือว่าเวลาที่เพื่อนๆหมดพลัง ก็ลองทำดูนะคะ กับการที่ไปหา energy รอบๆกับธรรมชาตินะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ Love love ค่ะ